เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าประเทศของเราเป็นสังคมเกษตรกรรม และมีการเกษตรเป็นฐานความมั่นคงของประเทศ แต่ทำไมเล่าเกษตรกรส่วนใหญ่กลับมีคุณภาพชีวิตที่ต่ำ ทั้งๆที่พวกเขาเป็นต้นทางของการผลิต การปฏิรูประบบเกษตรกรรมเพื่อความเป็นธรรมและความมั่นคงทางอาหาร ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกอาหารสำคัญของโลก แต่เกษตรกรจำนวนมากเป็นหนี้เป็นสิน สูญเสียที่ดินทำกิน ถูกเอาเปรียบในระบบเกษตรพันธสัญญา อีกทั้งประชาชนของประเทศจำนวนมากยังขาดความมั่นคงทางอาหาร ระบบผูกขาดด้านการผลิต การกระจาย และการตลาดของบรรษัทอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารขนาดใหญ่ สร้างความอ่อนแอให้เกษตรกร เกิดการล่มสลายของร้านค้าปลีกขนาดเล็ก จากปัญหาที่กล่าวมาจะมีทางออกอย่างไร หนึ่ง ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันผลักดันให้แนวทางเกษตรกรรมยั่งยืนเป็นแนวทางหลักในการพัฒนาระบบเกษตรกรรมและอาหารของประเทศ สอง ปฏิรูปกฎหมายเพื่อสร้างความเป็นธรรมให้แก่เกษตรกรและผู้บริโภค เช่น กฎหมายธุรกิจค้าปลีกค้าส่ง กฎหมายเกษตรแบบพันธสัญญา กฎหมายการแข่งขันทางการค้า เป็นต้น สาม รัฐต้องสนับสนุนให้มีสถาบันวิจัยระบบเกษตรยั่งยืน เนื่องจากกลไกที่เป็นอยู่ทำให้ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรลดลงเรื่อยๆ การปรับโครงสร้างให้เกษตรกรเป็นอาชีพที่ไม่ยากจน ไม่ถูกเอาเปรียบ มั่นคงยั่งยืน จึงเป็นสิ่งที่ควรเร่งดำเนินการอย่างยิ่ง หากเราต้องการเห็นภาพสังคมที่เป็นธรรม และไร้ความเหลื่อมล้ำ ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราควรปฏิรูป และทุกเรื่องล้วนเกี่ยวพันกันแยกออกจากกันได้ยาก หากขาดไปหนึ่งภาพก็จะไม่สมบูรณ์ อยากทราบเรื่องอะไรอีกที่เราควรปฏิรูป สามารถกดเลือกชมได้เลยครับ